สวัสดีครับ พี พี รถตู้นะครับ เข้าใหม่ครับผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือทำความสะอาดนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับดีเซล สามพัน เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์แสนกลางๆครับผมเดี๋ยวผมให้ดู
คนอื่น
พิมพ์นิยมครับ
รำ
แอร์หลังไมโครบัสนะครับซาวเครื่องเสียงมีครบเลย
ชาวสระบุรีมารำใกล้ๆกันเถอะ เอาหมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงก็ใส่เสื้อลาย
ภายในทำใหม่ทั้งหมดนะครับ
กับพี่ชัยหน่อย
เดี๋ยวเหลือรอบนอกผมใส่แม็กยางให้ใหม่เป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวใส่ให้ใหม่แล้วก็ม่านฟิล์มติดใหม่เหมือนกัน
เสียวประกอย
มารายงานตัวแล้วครับผมเกียร์ออโต้ เต็มระบบ เบาะสามแถวเบลออโต้นะครับ มีบันไดนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกนะครับ แกะได้ก็คือมันจะเป็นใสๆเลย ผมติดกันรอยไว้ก่อนเผื่อลูกค้า ขึ้นลงเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรอย
มาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดี
ยู เอส บี รอบคันนะครับห้าจุด
จะนะตาม คนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใคร
ประตูหุ้มมานะครับ เครื่องเสียงจัดเต็มเหมือนเดิม
รำสวยๆนะ มวกเหล็กแล้วก็ใส่
เดี๋ยวเหลือทำความสะอาดนะครับล้างสีภายนอก
แต่ให้ขี้
แล้วก็ติดสเกิร์ตรอบคันกันรอยรอบคันเหมือนเดิม
คนดีแล้วมารำจูจีและขนมเรื่องเรียว
มาเลยครับผมใครหาออโต้อยู่รีบมานะครับเดี๋ยวไม่ทันนะประตูดูดใส่แล้ว
ใครอยากเข้ามา
นี่นะครับไม้ไม้เท่านี้นะครับไม้แท้นะครับ ใครหาอยู่เข้ามาเลยนะครับผมเปิดทุกวันพีพีรถตู้ โทรเบอร์เดิมครับผมศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เปิดบริการทุกวันนะครับฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ